สวัสดีครับผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ ก็พาพี่น้องมาดูการทำสีของ ซูมิชิ FUSO หัวปลาดุกนะครับสองสี่ศูนย์เพิ่งเสร็จมันมาดเอาป๋าเอาคันไหนดีครับ
ครับอยากได้คันนี้แหละครับมีคนจองได้ยังครับ
โอ้คันนี้มีแล้วครับ
นะ
เหลือแต่คันยาวนะครับเอาไหม
คันยาวเดี๋ยวไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนนี่ ป๋ามีเงินซื้อสดหรือผ่อน
ผมซื้อสดซื้อทีห้าคันเลยครับ
อ๋อ อ๋อห้าคัน เอา อืมเอาทีละคันได้ไหม
ไม่ได้ถ้าซื้อละคันผมไม่ซื้อ
อ๋อ เอาสิบคันเลยเนาะ อ๋ออันนี้คำๆกับ ป๋าไพและป๋าไพรนะครับเจ้าของอูนี่เองครับ เห็นว่า เล่นมุกกันหน่อยนี่ ทำสีเสร็จสดๆร้อนๆนะครับสำหรับโซ่หัวปลาดุก
วันนี้ สกลนคร
อ๋อนี่ไปสกลนะครับ
คันที่สี่
สกลนครก็ สงสัย จะเอาไป
ของเสียธนชัย
เอาเอาเอาไปบรรทุกเสือดำเปล่า
ของเสียธนชัยเจ้าของปั๊มปตท
อ๋อ อ๋ออยู่เสียธนชัยไปสกลนะพี่น้องไปสกลครับนี่
คันที่สี่ คันที่สี่แล้ว
โอ้คันที่สี่นะครับ ตัวนี้เท่าไหร่ป๋า
แสนแปด
โอ้เจ็ดสิบแปดก็สีนอกครับพี่น้องนะ FUSO ตัวนี้เจ็ดสิบแปด ก็อยู่ประมาณเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบห้านะครับ นี่ทำสีแต่ว่ายาง ยังไม่ได้ตกแต่งนะครับเดี๋ยวจะเอาไปที่ตกแต่งนะครับเอาไปล้างแล้วก็ ลงล้อใหม่นี่ล้อจากญี่ปุ่นมาครับนี่ นี่ครับ โอ้สวยดีครับสวยดีกิ๊กเลย นี่ครับ นะ ตัวนี้ชัดซีนอกเลยชัดซีหน่อย นี่ครับเงาวับ นะ โอเคครับพี่น้องนะได้ดูกันทำสี ทำสีอยู่ทำสีเจ็ดวันนี่ เจ็ดวันครับ อืม อะ
ช้ามาก
โอ้ย ทำเจ็ดวันนะครับ
ประณีต
ถ้าผมทำนี่คืนเดียว
สองคืน
สองคืนเสร็จครับแต่นี่ช่างเขาทำเล่นๆนะเจ็ดวัน ทำเล่นๆเจ็ดวันถ้าทำจริงๆนี่ อาจยี่สิบวันครับ อ่ะล้อเล่นนะพี่น้องนะขำๆกันหน่อยแดดร้อนครับ นี่ ร้อนจัดเลย แดดร้อนจัดประหลัดบอกครับพี่น้องโอ้ ร้อนจริงๆผมต้องรีบไปอาบน้ำแล้วเนี่ย ร้อนงี้ครับไม่ไหวแล้วเดี๋ยวไปหาจวดหน่อยน้องจวดหน่อยอ่ะ เดี๋ยวเซ็ตล้อใหม่ก็จะสวยกิ๊กเลยครับ เอาไป ลงก่อน อันนี้เบาะยังไม่ใส่เนาะป๋าเนาะ
ยัง
อ๋อยังนี่ อ่ะ ก็วิดีโอชุดนี้ผมจบด้วย fuso หัวปลาดุกนะครับ จองนะครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วเจ็ดแสนแปดไปที่สกลนคร เดี๋ยวจะตกแต่งให้ครับก็จะออกมาสวยงามตอนนี้ทำสีเพิ่งเสร็จเพิ่งเสร็จเมื่อกี้ครับ ผมก็เลยรีวิวให้ พี่น้องได้ชมนะครับ เสร็จเรียบร้อยทำสีอาทิตย์หนึ่ง ช่างจากศรีสะเกษทำ เจ็ดวันนะครับเจ็ดวันคันละเจ็ดวัน เดือนหนึ่งก็เจ็ดสี่ยี่สิบแปดได้ ได้สี่คันนะครับสี่คัน ทำสองคนนะครับ คันละ ค่าแรงก็อยู่ประมาณน่าจะประมาณ เหยียบเหยียบสองหมื่นนะพี่น้องนะ ต่อคันนะครับ ท่านใดที่เก่งเรื่องทำสีรถก็ติดต่อชาติ เจริญทรัพย์ได้นะครับเดี๋ยวมีงานให้ทำนะครับ มีงานให้ทำเยอะหรือว่าช่างเชื่อมนะ ช่างเชื่อมที่สามารถขึ้นรูปกระบะได้ก็ลองมาติดต่อได้พี่น้องนะ อ่า ที่ว่าอยากมีงานทำอ่ะ ก็วิดีโอชุดนี้จบด้วยหัวปลาดุกครับพี่น้องนะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ